ดี๋ยวเรามาต่อข้อย่อย B กันเลยนะครับ ข้อย่อย B นะครับอ่าก็คือข้อ สาม บี นั่นเองนะครับ เขาถามว่าจงหาความดัน พี หนึ่ง ของแก๊สที่ปลายท่อเปิดนะครับ ให้ตอบอยู่ในรูปโลศูนย์ พี ศูนย์ A และ Q นะครับ อยู่ในรูปนี้ เดี๋ยวดูรูปนิดนึงนะครับ จงหาความดันก็คือสนใจที่ พี หนึ่ง ที่ปลายท่อด้านเปิดนะครับ คราวนี้นะครับจากสมการนะครับ จากสมการเบอร์นูลี่นะครับบอกว่า พี หนึ่ง บวก หนึ่งส่วนสอง โล วี หนึ่ง ยกกำลังสอง บวก โล G วาย หนึ่ง เท่ากันกับ พี สอง บวกเศษหนึ่งส่วนสอง โล วี สอง ยกกำลังสอง บวก โล G วาย สอง ครับ เพราะนั้นนะครับเราจะให้จุดศูนย์กลางท่อตรงนี้นะครับ เป็นแนวระดับนะครับ เมื่อเป็นแนวระดับนะครับ วาย หนึ่ง กับ วาย สอง วาย หนึ่ง ก็จะเท่ากับ วาย สอง เท่ากับ ศูนย์ นะครับ และเราก็จะให้นะครับ พี หนึ่ง พี หนึ่ง เท่ากันให้เป็น พี ศูนย์ นะครับ และ พี สอง ในสมการให้เป็น พี หนึ่ง นะครับ เพื่อให้มองง่ายนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็คือ วี หนึ่ง ให้เป็น วี ศูนย์ วี สอง ให้เป็น วี หนึ่ง ครับเพราะฉะนั้นนะครับจากสมการตรงนี้อาจารย์จะเขียนใหม่นะครับ จากเงื่อนไขที่เราพูดมาตรงนี้จะกลายเป็นศูนย์ครับ ตรงนี้เป็นศูนย์ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น พี ศูนย์ บวกเศษหนึ่งส่วนสอง โล วี หนึ่ง อ่าไม่ใช่ วี หนึ่ง นะครับ เปลี่ยน วี หนึ่ง เป็น วี ศูนย์ ยกกำลังสอง เท่ากันกับ พี สอง นะครับ บวกเศษหนึ่งส่วนสอง โล วี สอง ยกกำลังสองครับ คราวนี้นะครับ จากโจทย์ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า วี ศูนย์ เนี่ย ตรงนี้ วี ศูนย์ เนี่ย มันเท่ากับศูนย์นะครับ เพราะนั้นพจน์นี้ก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์แก้ไขนิดนึงนะครับ ก็คือ ตรงนี้จะเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ เพราะนั้น พี ศูนย์ จะเท่ากับ พี หนึ่ง บวกหนึ่งส่วนสอง โล วี หนึ่ง ยกกำลังสอง แต่จากข้อ A ครับ จากข้อ A เราจะได้ว่า วี หนึ่ง จะเท่ากับ Q ส่วนด้วย ส่วนด้วยอะไรครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ วี หนึ่ง ก็ส่วน วี หนึ่ง จะเท่ากับ Q ส่วนด้วย โล ศูนย์ A นะครับ โอเค เดี๋ยวอาจารย์เอามาเขียนตรงนี้นะครับ โล ศูนย์ A นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี ศูนย์ จะเท่ากันกับ พี หนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วนสองโลครับ โลในที่นี้ก็คือความหนาแน่นของแก๊สนะครับ ก็เป็นโลศูนย์นะครับ คือโลเดียวกัน จะเท่ากับ Q ยกกำลังสอง เพราะตรงนี้เป็น วี หนึ่ง ยกกำลังสองนะครับ แต่แต่ของเราตรงนี้เป็น วี หนึ่ง ธรรมดา Q ยกกำลังสองส่วนด้วยโลศูนย์ยกกำลังสอง A ยกกำลังสอง นะครับ ตัดนะครับ ตัด อาจารย์จะเขียนใหม่นะครับ ได้เป็น พี หนึ่ง นะครับ จะเท่ากับ พี ศูนย์ ลบ เศษหนึ่งส่วนสอง Q ยกกำลังสองส่วน โลศูนย์ A ยกกำลังสองครับ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตอบได้แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้อถัดไปได้เลยครับ